สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ พี่น้อง เซียนแต่ละเซียนแตกระเบิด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 พี่น้องเอ้ย หวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แตก 72 โตหนาค่ะ พี่น้องเอ้ย วิ่งก็เข้านะคะ <laughs> วิ่งก็เข้าค่ะพี่น้อง นี่ 72 วงกลมให้เมืองเกิงเลย ตัวเด่นเพิ่นกะคักค่ะ ถืกคิงสำหรับผู้ที่ว่าออกหกตัวหน้าล่างนะคะ พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดกะผ่านคือว่าแหล้วเนาะ ทุกตัวเลขแนวทางมีไว้ให้พิจารณานะคะ สำหรับเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งคือ 2 เลขจับคู่มี 5 นะคะ แตกของเพิ่นอ่ะ 5 เนาะ 5 กะมาค่ะ พี่น้อง จับคู่ไม่ถูกไม่มีนะคะ โอ้ ถ้าจับคู่เบิ้ล 55 นี่บอก โอ้ สุดยอดเลยนะคะนี่ ไม่ธรรมดานะคะ ซอแววแล้วนะคะ สำหรับเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งตัวเลขแนวทางมารอบแรก เปิดตัวครั้งแรกแตกปั้งเลยนะคะ พี่น้อง อาจจะถูกใจสำหรับคนที่เล่นหกตัวหน้านะคะ อาจจะผิดตับสำหรับคนที่เล่นสองตัวกลางเป็นเลขล่างแล้วก็เลขท้ายนะคะ พี่น้อง โอ้ย มันบ่แน่นอนเด้พี่น้อง บางทีงวดจะมาอาจารย์เพิ่นอาจจะให้มาแบบปังๆ ก็ได้นะคะ แตกเบิดทั้งบนทั้งล่างเฮ็ดจังใดพี่น้อง โอ้ย อย่าลืมว่าเซียนแต่ละเซียนมีผิดมีถูก มีเข้ามีหลุดได้นะคะ พี่น้อง มีหลุดก็มีเข้า มีเข้าก็มีหลุด เผลอๆ เข้าบนเข้าล่างค่ะ พี่น้องอย่าไปประมาทครูบาอาจารย์เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ก็ให้มาบ่หลายหางคือเก่า เฮ้อ จังใดพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จั่งค่อยไปติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องคะ สำหรับหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาในตัวเลขรูปแบบ ว่างวดนี้เน้นมาแบบชุดหนักชุดเต็มเลยพี่น้อง เลขมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขมาแปดคู่นะคะ ตัวนี้มาจากคู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่เหมือนกัน ส่งท้ายสามตัวด้วยนะคะ รอบแรกนะคะ เปิดตัวแจ้งเกิดแตกปังเลยนะคะพี่น้อง โอ้ รอบแรกก็มาแรงแล้ว รอบที่สองนี่ยิ่งจะมาบนมาล่างนะคะ พี่น้อง ก็ขอให้เป็นความฝันความจริงนะคะ ให้พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สำหรับหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แตกแล้วแตกอีกได้นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สมกับชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะค่ะ มารอบแรกก็แตกเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางนะคะ มาไว้ให้พิจารณาเนาะ ออกตัวตรงเลยพร้อมนะคะ ไม่ใช่ตัวกลับนะคะ มางวดแรก โอ้ เข้าท่าของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ แล้วก็มีรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีมีรัฐบาลไทยด้วย ยอดวิวดูอยู่ที่พันกว่าคนนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดี ลงเปิดครั้งแรกนะคะ เปิดตัวครั้งแรกมาอยู่ที่หลักพันกว่านะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะหลายคนขึ้นนะคะ จาก 1,000 อาจจะเป็น 2 เป็น 3 ขึ้นนะคะ ค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะคะ ค่ะ ฝากเข้าไปเบิ่ง ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ค่ะ ก็มาในรูปแบบลักษณะสองตัวนะคะ ตัวติดตัวประกบกันนะคะ พี่น้อง เลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ค่ะ ตัวเด่นตัวกันตัวรอง ไม่มีนะคะ มีแต่ตัวเด่นให้นะคะ ตัวรองไม่มี มีแต่ตัวเด่นมา แล้วก็ตัวรองให้นะคะ ตัวประกบมานะคะ พี่น้อง ตัวประกบก็ให้มานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน คุยกันจักพักจักวางก่อนเนาะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดา เป็นธรรมเนียมของ <laughs> การทำงานค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าขี้คร้านเด้นะคะ ซ้อบ่ได้ขี้คร้านเว้าเด้พี่น้อง แต่ว่าบางทีมันก็คิดหยังบ่ออก ถ้ามีคนมากวนประสาท แฮงคิดหยังบ่ออกพี่น้อง กวนประสาท กวนสมอง โอ้ย ยิ่งน้องพุทโธมากวนยามมันจะเว้าเลขพี่น้อง คิดไหลไปเรื่อยๆๆ เวลาจะเว้าลืมซ้ำ คือกันบ่พี่น้อง ถ้ามีคนกวนประสาท เราจะเปลี่ยนความคิดทันทีเลยใช่ไหมคะ ปากกับใจจะบ่ไปนำกันละบาดนี้ ปากกับความคิดไปคนละทางละบาดนี้พี่น้อง จากใจดีๆ อยู่กับศูนย์ซะแล้วละบาดนี้พี่น้องแม่นบ่ อย่าว่าเถอะเว้ยเนาะ เอ้ย อย่ามากวนกันเถอะ ยามเฮ็ดงานแม่นบ่พี่น้อง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ เวลาทำงานก็ต้องการใช้สมาธินะคะ งานอันใดก็คือกันนะคะ ให้รักในอาชีพ ให้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้อง ให้สมกับที่ทุกท่านไว้วางใจนะคะ ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในคลิปไหนก็ตาม อาจารย์ไหนก็ตามนะคะ ซ้อเขียวก็ฝากขอบบุญขอบคุณไปเบิดสำหรับทุกเซียนนะคะ พี่น้อง ขอให้อยู่คู่ช่องกับซ้อเขียวไปนานๆนะคะ ฮักกันแพงกันค่ะพี่น้องคะ ฝนตกหัวก็เซาค่ะพี่น้อง แล้วก็เอฟซีซ้อเขียวที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานเพิ่นก็แล่นออกมาแตกตึมๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็หลบฝนเข้ามาอยู่ในป้อมค่ะ นั่งเล่นอยู่ในป้อมค่ะพี่น้อง ไปไสบ่ได้เด้ ก็มานั่งเล่นอยู่หม่องนำลูกแล้ว ลูกอยู่เนาะพี่น้องคะ ค่ะ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเว็น ยามมื้อแลง แล้วแต่กะเขาเนาะ งานที่นี่ขอให้อยู่ในกฎระเบียบที่ไหนก็ดีหมดนะคะพี่น้อง ทำงานได้อยู่ร่วมกันได้ทุกที่ทุกทางค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับผู้ใดฝันดีฝันเด่นมั่นใจในตัวเลขความฝัน ส่งแนวทางมาได้นะคะ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะคะ ซ้อเขียวยินดีให้บริการเป็นสื่อกลางให้ท่านนะคะ ซ้อเขียวอยากได้เลขความฝันค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ใครมีความฝันอีหยังส่งมา มาเว้าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็จับใจความตีความฝันให้กันดูนะคะ ว่าใครจะฝันแม่น ใครจะฝันดีนะคะ ถืกรางวัลใหญ่นำเขาบ่งวดนี้เนาะพี่น้อง เราอยากได้เซียนที่ฝันแม่นๆ นะคะ พี่น้อง นี่คือฝากผ่านไปทางช่องนะคะ อยากได้เซียนฝันแม่น ฝันเด่น ฝันดีนะคะ พี่น้อง อ่ะ จังใดกะฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้อง ไปติดตามตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดี งวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 ในหวยลาวพัฒนาได้เลยจ้า ค่ะ พี่น้องคะ เฮาก็มาติดตามตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาแล้วนะคะ หลังจากแตก 72 นะคะ แตกล่าง 72 ตัวหน้านะคะ ตัวนี้จะมาในรูปแบบใด 72 ยังอยู่ค่ะ พี่น้องคะ ชุดนี้เด่นให้เยอะเลยนะคะ รอบแรกเปิดตัวแตกปัง จับคู่เด่นให้สองตัวนะคะ มารอบนี้แตกจับคู่เด่นให้สี่ห้าคู่หกคู่เลยนะคะ พี่น้อง อ่ะ หวยลาวพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีงวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 นะคะ วิ่งบนล่าง 5 กับ 7 เด่น 5 รอง 7 นะคะ ตัวติด 2 9 8 6 กอดคอรัดกันมาได้นะคะ พี่น้อง พิจารณาค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ จับคู่ให้ 52 59 58 56 72 79 78 79 นะคะ ตัวเด่น 52 59 58 72 79 78 ค่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ พิจารณาค่ะ พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดกะผ่านค่ะ สำหรับเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 ค่ะ วิ่งเด่น 5 รอง 7 ค่ะ ตัวติดตัวประกบจับคู่ให้มี 2 มี 9 มี 8 มี 6 นะคะ จับคู่ให้ 52 59 58 56 72 79 78 76 แคปหน้าจอค่ะ ตัวเด่น 72 79 78 นะคะ แล้วก็ 52 59 58 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ค่ะ ความโชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนค่ะ ถืกหวยรวยเบอร์นำซ้อเขียวทุกงวดเลยนะคะ ขอให้แตกปังๆ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีหวังว่าคงจะไม่ทำให้เราผิดหวังในงวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 นะคะ หลังจากเปิดตัวรอบแรกแตก 72 ตัวหน้าค่ะ พี่น้องอ่ะ โชคดีมีชัยค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวจะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ